สวัสดีครับ นี่ก็ผม Hengjear Gaming ครับ นี่ก็อยู่กันในเกม Roblox ในแบบที่ชื่อว่า Pet Simulator เก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับผมวันนี้มีอัปเดตมาแล้วนั่นเอง ไม่อัปเดตมากี่อาทิตย์เนี่ยถามจริง <laughs> จำไม่ได้แล้วนะครับผมนะ อันนี้เป็นอัปเดตที่ หก นั่นเองนะครับผมเป็นโลกใหม่เนาะซึ่งจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ก็ไปดูได้กันได้เลยนะครับผมโอเค อันนี้ก็เว็บไซต์วิเกมเช่นเคยนะครับผมนะ อันนี้ก็ Tech World อัปเดตครับเป็นโลกใหม่นะโลกใหม่เป็นโลกแบบ Tech World นะครับผมนะ ก็ อืมอ่า ก็มีความคล้ายจากกับไอ้ Pet Simulator X อยู่เหมือนกันนะครับผมนะ อ่า ก็สำหรับอันแรกนะมันจะมีเป็น Huge Happy Computer Event นะครับนะ อันนี้ อ่า ก็คือ อ่า เราสามารถ อ่า สุ่ม ไอ้ตัวนี้นะครับ Huge Happy Computer เนี่ย ได้แค่หนึ่งล้านตัวเท่านั้นนะครับ จำกัดจำนวนแค่หนึ่งล้านตัวนั่นเอง พอครบหนึ่งล้านก็จะสุ่มไม่ได้นั่นเองนะครับผมนะ คล้ายๆกับ Huge Hell Rock เอ้ย ใช่หรือเปล่าอ่ะ เออ นั่นแหละ เกก้อนหินสีเทาอะครับ เออ นั่นแหละ ที่มันต้องสุ่มได้ อันนี้น่าจะ อ่า อะไรเนี่ย อ่า ก็คือสุ่มได้จากไข่ทุกฟองในโลกที่สองนะครับ ก็คือโลก Tech World อ่า ก็จะมี Rebirth สี่เข้ามานะครับผมก็แน่นอนครับว่าทุกอัปเดตก็จะมี Rebirth มาเอง ซึ่ง Rebirth สี่นะครับ จะอยู่ในโลกที่หนึ่งนะครับ area สุดท้ายนะก็คือตรงนี้นั่นเองเนี่ยทุกคน เนี่ยถ้าทุกคนมา area สุดท้ายเจอนี่ครับ Rebirth Flow เราได้อะไรบ้างเอ่ย มี อ่า อันนี้คืออะไร มีเอามีปลดล็อก Mastery ด้วยนะครับผมนะ อ่า Mastery กลับมาอีกแล้วเนี่ย ถามจริงคือผมต้องฟาร์มอีกรอบใช่ไหมอ่ะ มี อ่า อันนี้ก็คือสามารถใช้จรวดได้นะ เพื่อไปโลก Tech World นะครับผมนะ แล้วก็ได้ความแข็งแกร่งสัตว์เลี้ยงนะครับ เพิ่มอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ตอนนี้ผมมี สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ตอนนี้แล้วก็ต้องบวกไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น โอ้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เพชร damage อ่ะ มี reward นะครับผมนะสำหรับ อ่า ได้ reward มาด้วยนะ เออ แต่คร่าวๆประมาณนี้นะ ก็เอาเป็นว่า ผมจะ rebirth เลยแล้วกันนะครับ อ่า rebirth ไปเลย ลอยขึ้นสู่ฟ้าไป ผมจะได้ไปโลก Tech World ได้นะครับ นี่ โอ้โห จ้ามาก โอเค ลงมาแล้ว ว้าว ผมต้องฟาร์มใหม่เลยเนี่ย โอเค อ่า อ่าฮะ ได้พวกพินาต้า อ่าฮะ แล้ว อ่า ได้ Secret Key มาสองอันด้วยนะ อ่า bundle bundle แล้วก็ อู้ อะไรเนี่ย สปริงเกอร์ โอ้ อันนี้คือ อ่าฮะ มี ground power อ่าฮะ damage อืมโอ้เป็น อ่า item ใหม่นะเนี่ย เดี๋ยวนะผมขอ โอ้ มันมีการแบ่งนี้ด้วยนะ อ่า เป็นการแบ่งนะครับ หมวดหมู่เนาะ หมวดหมู่ โอเค ก็จะได้หาของได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวผมมาอ่านอันเมื่อกี้ก่อนว่าได้เลย ความสามารถมันนะครับ อ่า เหมือน อ่า อ๋อ อันนี้นะครับก็คือถ้าเราวางสปริงเกอร์อันนี้นะครับ ลงใน area ก็ไอเหรียญนะครับ ที่มันถูกพังไปแล้วเนี่ย จะ spawn มาเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม มีระยะเวลาการใช้ ห้า นาทีนะครับ อันนี้ อ่า ให้เรามา ห้า อันนะครับ อ่า แต่ว่ามันสามารถหาจากที่อื่นได้จาก แต่ว่ามันสามารถหาได้จากไหนเนี่ย อ่า อันนี้นะครับ เป็นตารางเนาะ มีบอกในโลกหนึ่งด้วยเนาะ อ่า ก็ตอนนี้ โอ้โห เก้าหมื่นสามพัน แสดงว่ามันต้องออกง่ายมากแน่ๆเลย งั้นแสดงว่าผมต้องรีบฟาร์มละ วันนี้ผมต้องได้มาสักตัวแหละ สักตัวหนึ่งก็คงพอแหละมั้ง นะครับ อ๋อ แล้วก็อันนี้นะครับ เนี่ย อ่า สามารถที่จะใช้ร่องกับธงได้ด้วยนะครับ นี่ ก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Tech World นะครับ นะครับ มีเพิ่มมา ยี่สิบห้า Area สำหรับโลก Tech World นะครับ อ่า ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ สัตว์เลี้ยงครับ มีกี่ตัวเอ่ย ห้าสิบสี่ตัวนะครับ อ่า อันนี้ อ่า ไข่นะครับ ก็ ยี่สิบห้า ฟองนะครับ โอ้ อันนี้เริ่มนับตั้งเป็นหลักร้อยเลยเนี่ย ร้อยสิบสามนะครับ เป็นถึงกับถึง อ่า ร้อยสามสิบเจ็ดนะ อ่า มี boss chest ด้วยนะครับผม boss chest หน่วยเงินใหม่ก็จะเป็น Tech Coin แล้วก็ Tech Bar นั่นเองนะครับผม อ่า มี rank ใหม่มาด้วยนะครับ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด โอ้โห เพิ่มแล้วเพิ่มอีกครับ เอาจริงๆนะผมยังอยู่ rank สิบอยู่เลย ยังไม่ไปไหนเลย แล้วกว่าจะขึ้นแต่ละ rank ก็โคตรนานครับ อ่า มีอัปเกรด อ่า player upgrade เพิ่มมาใหม่สี่ สี่อันนะ โอ้โห ใช้เพชรเป็นแสนเป็นแสนทั้งนั้นเลย โอ้โห โอ้ว้าว เยอะแพงจริงๆ แล้วก็มี อ่า Shiny Relic นะครับ เพิ่มมาอีก สิบห้า อันนะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไปเก็บอัปเดตแล้วเลย มีภารกิจใหม่มาด้วยนะ ภารกิจใหม่สองอย่างนะครับผมนะ อ่า อันนี้เลย อันนี้ก็ อันที่สองนี่คือเหมือนจะเป็นการทำลาย Boss Chain ของอันนี้นะครับนี่ อันนี้ อันนี้นะ น่าจะอันนี้แหละ นะครับผมนะ สองพัน นั่นเอง อืม free reward นะครับ เพิ่มมาอีกสามอันนั่นเองนะครับ ในโลกที่สองนะ ก็อันนี้ก็ clan battle อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ของรางวัลก็ตามนี้นะครับ นี่เลยนะ อ่า แล้วสัตว์เลี้ยงนะครับผมมี อ่า เป็นสัตว์ยักษ์นะครับผม อ่า มีสามตัวนั่นเองนะครับผม อ่า ก็จะมีเป็น Huge Elephant นะครับผม Huge อะไรเนี่ย คอยฟิตกับ Huge Bee ก็คือผึ้งนั่นเอง อ่า Huge Party ส่วนโลกแรกเนี่ยก็ยังก็จะยังเป็นพวกเดิมอยู่นะก็คือโลกแรกกับโลกสองเนี่ยจะได้เหมือนกับว่าจะจะมีสัตว์ยักษ์ไม่เหมือนกันนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นพวกปาร์ตี้ Huge Party มันก็จะจัดประมาณทุกอาทิตย์แหละครับนะอันนี้ อ่าฮะมีอันนี้อะไรเอ่ย แมชอ่า Huge Machine Egg อ๋อก็คือเป็น อ่าเช่นเคยแหละครับนะก็คือก็เหมือนเดิมแหละครับได้มาจากอ่าเครื่อง machine นะครับที่เอาสัตว์เลี้ยงไปทำเป็นไข่แล้วก็มาเปิดประมาณนั้นนะครับโอ้ไข่นี่แบบเป็นไข่โดมินัสเลยนะเนี่ย อ่าฮะสัตว์ยักษ์ก็มีประมาณนี้นะครับห้าตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้คุ้นๆนะเนี่ย Daycare Huge Pet นะครับ ก็คือก็จะได้จาก Daycare นะครับ เป็น Huge Meeble in a Spaceship นั่นเองนะครับผมตัวเดิมจาก Pet Simulator X เลยนั้นเนี่ย แต่ว่าแต่จะว่าไปแล้ว Pet Simulator X ผมก็ยังไม่ได้เลยอ่าฮะ เป็น potion ใหม่นะ โอ้ potion ระดับ เก้า นะครับ ระดับ ไอ เอ็กซ์ นะครับ โอ้โห โอ้เป็นอ่าอันนี้อะไรเอ่ยเป็น Lucky Egg นะครับผมอ่ามีโอกาส เพิ่มโชค สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ โอ้โห เพิ่มเรียกได้ว่าเพิ่มเยอะจัดๆเลยนะครับผมนะ แต่จะได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะ สัตว์ยักษ์อ่าอันนี้ก็เป็นส่วนของ Enchant บ้างนะครับ มาต้นส่วนทางด้านของ Enchant นะครับผมจะเป็น tier ที่ แปด แล้วนั่นเองครับ วี ไอ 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 นะครับ มีอันนี้โอ้ Enchant ผลไม้นะครับผมเป็นสมุด Enchant อ่าฮะ Fruit Enchant นะครับผมอ่าฮะมีโอกาสที่จะอ่าพลังของ ของอ่าผลไม้นะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อันนี้จะเป็นเครื่องมือที่สำหรับอ่าทำลาย charm ก็คือเหมือนกับว่า charm ที่เราใส่ลงไปในสัตว์เลี้ยงเหมือนมันจะถอดออกมาไม่ได้หรือเปล่า เลยต้องมีเครื่องมือนี้นะครับ ก็จะมีเป็น Charm Hammer Charm Hammer นะก็คือจะทำลายอ่า charm นะครับที่อยู่ในฮิวหรือว่าไททานิกนะครับอ่า แล้วก็มันก็จะหายไปเลยนะครับ ไม่กลับมาอีกเลยนะครับอ่าแล้วก็จะมีเป็นอันนี้ charm อะไร Charm Chisel เหรอก็จะอ่าลบ charm ออกมานะครับผมก็คือเอา charm ออกมาจากฮิวหรือว่าไททานิกนะครับผมเอาออกมาแล้วเราก็จะยังได้มันกลับมาอยู่นะครับส่วนไอ้ Charm Hammer นี่คือไปแล้วไปรับไม่กลับมา โอ้อันนี้จะเป็นพวกโอ้เป็นเหมือนกับว่า สิ่งที่จะช่วยเราในการทำลายเหรียญครับ มี mini tornado black hole นะครับ นี่ black hole อ่าฮะ mini tornado อย่างนี้ครับนี่มันจะมาช่วยเราในการทำลายเหรียญนั่นเอง มันจะเพิ่มมาทั้งหมด หก อย่างนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ากาวพาวอ๋อกาวพาวเอ้ยเดี๋ยวนะ ผมเพิ่งได้มาใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนผมจะได้มานะ แต่มันไปอยู่ไหนแล้วอะ กาวพราวโอ้นี่ไง แล้วนี่กาวพราวนะครับ อันนี้เลยนี่ อ๋อ คือเราสามารถใส่ลงไปในนี้ได้นะครับ นี่ มันจะเพิ่มหมวดหมู่ใหม่มาเนาะอ่า ใส่ลงไปได้ อ่าฮะ โอ้ แล้วเราสามารถอัปเกรดเลเวลได้ด้วยนะครับ โอเค นั่นแสดงว่ามันจะ อ่าฮะ ขอลองทดลองดูหน่อย ทดสอบดู อ๋อ เหมือนขีดนี้มันจะ เมื่อเราตีไปแล้วขีดนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อมันเต็มวงปุ๊บเนี่ย ก็คือเราจะสามารถใช้พลังของอันนี้ได้นะ นี่ ก็อัพเลเวลสูงสุดคือเลเวลเก้าสิบเก้านะครับ อันนี้ แล้วของ Mastery นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ ตรงกระเป๋านะครับ แล้วก็ นี่ Mastery ก็จะมีเป็น Potion Mastery Enchant Mastery อ่า อันนี้อะไรนะ Breakable Mastery Economy Mastery แล้วก็ Egg Mastery นะครับ อันนี้สองอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า ว่าอันนี้มันมาได้มาจากการใช้หรือว่าการผสมนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือการทำลายเหรียญ อันนี้ก็คือการใช้บริการร้านค้าก็คือการซื้อของนะครับ อ่ะ แล้วก็ Egg Mastery ก็คือสุ่มไข่นั่นเอง Super Computer นะครับผมนะ อันนี้จะ อ่า ก็คือเหมือนกับว่าให้เรากลับไปโลกหนึ่งได้ นั่นเองนะครับผมนะ สำหรับอันนี้ เท่าที่ผมเข้าใจนะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ Quest Machine ซึ่งก็จะมีนะครับ เป็นสามอย่างก็คือ Quest รายวันราย อ่า Quest รายวันรายสัปดาห์นะครับ ประมาณนั้น อืมฮึ Daily Quest Weekly Quest นะครับ แล้วก็ Quest ในสามวันนะครับ ในที่จะมาทุกๆสามวันนั่นเอง อ่าฮะ โอ้ มี Quest ได้ทำอีกแล้วนะเนี่ย อันนี้ก็คือแบบ เริ่มมีอะไรให้ทำเยอะแยะขึ้นเลยแบบแบบเยอะเกินแบบชนิดที่ว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับตอนนี้ <laughs> คือแบบขี้เกียจมากเลย มันเยอะจนขี้เกียจครับจริงเยอะไปมันก็แบบ มันก็ขี้เกียจเหมือนกันนะ นะ ต้องเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย item collector การ craft เป็นการทำไอเทมที่ต้องการเหรอ คือยังไงเนี่ย ผมไม่เข้าใจนะ คือ ผมยังไม่ได้ไปลองมันใช้มันดูนะ เพราะว่าผมยังไปไม่ถึง อ่า Tech World เลย Tech Change Key อ่ะฮะ มี เป็น อ่า กล่องนะครับผมที่จะเอาไว้สุ่มก็คือใช้กุญแจสุ่มเลยครับ นะก็จะมีโอกาสได้ตัวนี้นั่นเอง เป็น Hill Cyber Agony นะครับผม อ่า อันนี้เป็น Text อ่า อะไรเนี่ย Spinny อ่าวิวเหรอ อ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะครับอ่า อ่าฮะอันนี้ก็จะได้มาจากวงล้อนี่นั่นเองนะครับผมเหมือนเหมือนกับไอ้ โลกหนึ่งเลยนะอ่า เทคอ่าฮะอันนี้ก็จะเป็นตู้นะครับที่เอาไว้ซื้ออ่าเป็นพวกน้ำยานะครับแล้ว enchant นะครับผมนะ อ่า potion ระดับสามนะแล้ว enchant อือฮึเป็นเป็นตู้สุ่มนะครับก็ใช้หน่วยเงินของโลกนั้นนั่นเองมินิเกมนะครับอันนี้เป็นมินิเกมนะโอ้โหมินิเกมก็จะเป็นมินิเกมนะครับซึ่งอ่า เหมือนกับว่ามีการกำหนด rebirth ได้ฮะ อ๋อก็คือไอ้ กล่องเนี้ยมันจะอยู่ตามมินิเกมต่างๆในอ่า map นี้นะครับผมก็ ซึ่งไอ้กล่องนี้เนี่ยจะปลดล็อกโดยการ rebirth นั่นเองนะครับผมก็ถ้า rebirth หนึ่งก็จะปลดล็อกอันนี้ rebirth สองก็จะปลดล็อกอันนี้ rebirth สามก็จะปลดล็อกอันนี้ rebirth สี่ก็จะปลดล็อกอันนี้นั่นเองเนี่ยจะมีโอกาสได้เจ้าตัวนี้นะครับผมนะสัญลักษณ์ตัวนี้เลย rainbow ตัวนี้นะครับอ่ะ hoverboard มินิเกมโอ้โหเป็นมินิเกมที่ต้องใช้เป็นมินิเกมอ่า แบบรูปแบบของ obby นะครับ obby ที่ต้องใช้ hoverboard ในการเล่นนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นมินิเกมใหม่นะครับผมนะอันนี้อะไรเนี่ยอ่าอันนี้ผมอ่านไม่ออกนะ อ่าฮะมินิเกมอะไรสักอย่างแหละ อ่าฮะเป็นมินิเกมเกี่ยวกับอะไรเนี่ย จะมาจะเริ่มนะทุกๆเอ่อ สิบ สิบโมงเช้าแล้วก็ อันสิบโมงสิบ พี เอ็ม นี่ประมาณเท่าไหร่นะสี่ทุ่มนะครับ ประมาณนั้นก็จะเริ่มตอนสิบโมงเช้าแล้วก็สี่ทุ่มนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวงล้ออีกแล้วใช่เดียวกันกันกับเมื่อกี้หรอน่าจะไม่ใช่นะก็มีโอกาสได้ตัวนี้นั่นเองฮิวไฮเทค ไทเกอร์นะโอ้ยโคตรสวยเนี่ยผมอยากได้ว่ะ <laughs> ผมอยากได้นะไอตัวนี้โอ้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อย่าคิดว่ามันง่ายเลยครับเอาจริงนะนี่เหมือนจะเป็นเบ็ดตกปลาอันใหม่นะครับอันนี้ บูธใหม่นะครับมีเพิ่มมาหกบูธนั่นเองโอ้โหอันนี้มันเตะตาผมจริงๆเลยอะแต่รูปทรงมันก็ผมรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เป็นแบบบูธ lucky block ทั้งอันเลยครับอันนี้ hoverboard อันใหม่นะครับสามอันนั่นเอง Rocket Toilet แล้วก็ hologram hoverboard เอ้ย hologram hoverboard น่าสนใจนะครับอันนี้สำหรับผมนะแต่มันคงจะไม่ได้ฟรีหรอกเนาะ <laughs> ใช่ไหม นะ อ่าฮะ Toilet นี่โอ้โหนึกถึง Skibidi Toilet เลย <laughs> ผมก็เชื่อว่าทุกคนก็คงต้องนึกอย่างนั้นนะ Double Star Game Pass อ๋อเป็น game pass นะครับที่จะคูณสองดาวที่ได้จากการทำ quest เพื่อ up rank นะครับอันนี้นะเป็น game pass อันนี้สำหรับเรื่องราคาเนี่ยเหรอ สองพันสี่ร้อย Robux ครับ Exclusive ใหม่นะเป็น Super Jelly นะครับผม อ่า นี่เลยนี่เป็นสัญลักษณ์โอ้ข้างในเหมือนเหมือนจะมีเป็นพวกอ่าฮะเหมือนจะเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงเยลลี่ใน Pet Simulator X เลยฮะก็คือข้างในมันจะมีพวกของอย่างนี้ครับมีอันนี้เป็นสมุด enchant อยู่ข้างในด้วย อ๋อมันก็จะสุ่มสิ่งที่อยู่ข้างในด้วยนะซึ่งยิ่งเป็นของหายากก็จะยิ่ง rare นั่นเองนะครับผมนะอ่าฮะจบแล้วนะครับประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้เนี่ยทุกคนนะครับ ตรงไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืม ตรงนี้นะครับ teleport เนี่ย ทุกคนจะสังเกตนะครับ เห็นว่ามันจะมีนี่ อันนี้จะเป็น warp เป็น อันนี้เป็นโลกแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นโลกสองนะครับ อันนี้ warp ไปโลกสองคือโลก Tech World อันนี้ก็จะ warp ไป Trading Plaza เอง แล้วมันจะมีการแบ่งหมวดหมู่นะครับ ด้านบนนี้ด้วย เป็นหมวดหมู่สำหรับ Area สำหรับที่มีเฉพาะ Reward นะครับผมนะ Area ที่อ่าเอาไว้ที่มันมี Reward ให้เก็บนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Area ที่มีอ่าพวก Machine ก็คือเครื่องต่างๆ เช่นเครื่องทำสัตว์เลี้ยงเป็นทองสัตว์เลี้ยงเป็น rainbow นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น Area ที่มีมินิเกมให้เล่นนะครับ อันนี้ก็เป็น area ที่มีตู้พวกซื้อผลไม้ potion อ่า enchant นะครับผมนะ เป็นตู้สุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็น area ที่มี merchant ก็คือร้านค้านั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ทุกคนจะเห็นผมโล่งๆนะ เพราะว่าเพิ่ง rebirth มาไง แล้วคือยังไม่ได้ปลดล็อก ก็เลย warp ไปไม่ได้นะ โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตนี้นะครับผมนะ ก็ผมต้องไปฟาร์มอีกแล้วเนี่ย <laughs> ต้องไปฟาร์มโอ้โห วันนี้ยาวแน่ๆ คลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
And now you better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm